4,000 ทุกคนจ๋า ยังไงไว้2ตัวแบบนี้60 บาท มาดูกันเลยว่าเท่าไหร่ทุกคน มาดูกันเลยว่า big win เท่าไหร่รอบนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ค่ะก็กลับสวัสดีกับคนดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีกับเกมสิงโตนะทุกคนนะสิงโตจากค่าย PG นี่แหละไปเริ่มกันเลยทุกคน ไปเริ่มกันเลยเนาะวันนี้ก็ทุนมา500นะจ๊ะคนใจไปที่ bet 20นี่แหละกล้าได้กล้าเสียนะไปเริ่มกันเลย bet 20ไหลนอกสัก10ทีนะคนนะไปดูซิว่า bet 20ไหลนอก10ทีนี้มันจะปังหรือเปล่าเนาะโอ้โหไหลนอกจะเป็นยังไงโอ้โห26 บาทมาแล้วทุกคนโอ้โหคูณ3เข้าไป12 บาทอีกโอ้โหไว้ลง2ตัวแบบนี้ 3,200 แล้วทุกคนโอ้โห เอาซี big win เท่าไหร่เอ่ยมาดูกันเลย 3,242 บาทนะจ๊ะเอาเรื่องอยู่ทุกคนจ้ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยไหลกันต่อเลยจังหวะนี้ ไหลกันต่อแบบนี้เท่าไหร่โอ้โห8 บาทไว้ลง2ตัวเท่าไหร่จ้ะ28 บาทเข้าไปอีกโอ้โหคูณ3ยังไง36 บาทอีกโอ้โหช้างมาเต็มแผงแบบนี้ หวานเจี๊ยบเลยสิจ๊ะเท่าไหร่มาดูกัน 2,550 เอ้ย 2,552 บาทนะจ๊ะทุกคนจ๋า โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยยังไงช้างมาแบบนี้15 บาทไว้ลง2ตัวเท่าไหร่54 บาทเข้าไปอีกโอ้โหไว้2ตัว48 บาทนะจ๊ะสิงโตมาเต็มแผง 3,600 นะจ๊ะอย่างสวยเลยทุกคนมาดูกันสิว่าเท่าไหร่ 3,717 บาทเนาะ ไปกันต่อเลย ไหลกันต่อนะจ๊ะ ยังไงตัว A มาแบบนี้12 บาทไว้ลง3ตัวยังไง72 บาทเข้าไปอีก มาไล่มาแบบนี้โอ้โห66 บาทเนาะไว้ลง โอ้โห 1,900 กว่าทุกคนจ๋ามาแต่เลขใหญ่ๆเลยวันนี้ อย่างคุ้มอ่ะ 2,130 บาทนะจ๊ะไหลกันต่อเลยทุกคน ไหลกันต่อเลย เอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยเบ็ด20ไหลนอกก็ถือว่าปังอยู่นะทุกคนนะถือว่าปังอยู่นะคูณ5เข้าไป 2,420 บาทแล้วโอ้ มาดูอีกทีเท่าไหร่เอ่ยมาดูกันอีกที 2,836 บาทเนาะ เอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยไหลกันต่อ1 บาท ยังไง40 บาทแล้วทุกคนตอนนี้มาลายมาเต็มแบบนี้เท่าไหร่90 บาทไว้ลง4ตัว645 บาทนะจ๊ะอย่างสวยเลยทุกคนวันนี้60 บาทเข้าไปอีกโอ้ ยังไง70ไว้ลง3ตัวแล้วอีก scatter ลง3ตัวแล้วอีก1ตัวจะมาหรือเปล่าจ๊ะทุกคนจ๋าไม่มาเนาะ พูดผิดอยู่ได้เนาะวันนี้ยังไง big win เท่าไหร่มาดูกันเลย 1,026 บาทเนาะเอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยวันนี้เอาทุนมาแค่500ตอนนี้ปาไป 10,000 กว่าแล้วอะทุกคนจ๋ามาหลักร้อยได้หลักหมื่นต้องเกมนี้เลยทุกคนนะ ได้จริงว่ะเฮ้ยอ่ะมาดูกันสิว่ารอบนี้เราจะได้เท่าไหร่นะมาดูกันเลย 1,446 บาททุกคนจ๋าโอ้โหอย่างคุ้มเลยว่ะเฮ้ยเอาทุนมาหลักร้อยแต่ได้ไปหลักหมื่นอะ โอ้โห bet 20เอาเรื่องจัดเลยทุกคนโอ้โหสิงโตมาเต็มแผงแบบนี้ 3,000 กว่านะจ๊ะมาดูกันสิว่าเท่าไหร่ big win 3,864 บาททุกคนจ๋า มาแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยจ้ะเธอจ๋า มาแต่เลขใหญ่ๆเลยนะวันนี้มาแต่เลขใหญ่ๆมาแต่เลขสวยๆทุกคนจ๋า สำหรับใครที่อยากลองเล่นดูก็ลองไปเล่นไปตามกันได้นะคนนะยังไง20เข้าไปอีกโอ้โห มาดูอีกที big win เท่าไหร่เอ่ยรอบนี้มาดูกันเลย 2,942 บาทนะจ๊ะ เอาเรื่องจัดไปไหลกันต่อเท่าไหร่ โอ้6 บาทนะทุกคนนะคูณ2เท่าไหร่20 บาทเข้าไปอีก แบบนี้แหละ ยังไงไว้ลงอีก1ตัวเท่าไหร่จ๊ะโอ้โห 4,000 ทุกคนจ๋า ยังไงไว้2ตัวแบบนี้60 บาท มาดูกันเลยว่าเท่าไหร่ทุกคนมาดูกันเลยว่า big win เท่าไหร่รอบนี้ 4,092 บาทนะจ๊ะ อย่างสวยเลยทุกคนจ๋าอย่างคุ้มอย่างสวยเลยวันนี้โอ้เอาทุนมาแค่500ตอนนี้ปาไป 28,000 กว่านะอย่างคุ้ม bet 20ไหลนอก10ทีนี่มันเอาเรื่องแบบเฮ้ยปังเลยทุกคนนะถ้าใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็ลองไปเล่นไปตามกันดูได้นะทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะไปก่อนละบ๊ายบาย